ชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกตอนแรกอะเคยมีคนบอกว่าเนี่ยเรียนภาษาสนุกที่สุดละเก็บเกี่ยวไว้แล้วนี่ก็แบบไม่เห็นสนุกเลยไปเรียนอะแต่พอจริงๆอะพอมันผ่านช่วงนั้นมาเรียนภาษามันสนุกที่สุดจริงๆเว้ย
แล้วช่วงนั้นได้ทำงานพาร์ทไทม์อย่างอื่นบ้างไหม
ช่วงนั้นทำนะทำก็ทำร้านไทย feel เหมือนอะกูมาอยู่เมืองนอกแล้วอะมันก็ต้องลองอะไรที่ทุกคนเขาทำกันมา
แล้วเป็นไงบ้างตอนที่ไปทำ
รู้สึกว่าเฮียกูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> แต่พอผ่านมาก็รู้สึกว่าเออมันก็สอนอะไรเราเยอะเหมือนกันนะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เรียนเทคนิคการแพทย์ที่ไทยมาเนี่ยเขาอยากที่จะย้ายมาที่นี่เขาต้องไปเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไหม
จบเทคนิคการแพทย์ที่ไทยมีประสบการณ์มาสมัครได้ไหมได้แต่ปัญหาคือเราจะมาวีซ่าอะไร
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเมย์ค่ะทำงานเป็น Testing Technician อยู่ที่ Red Cross หรือว่าที่ทุกคนรู้จักว่าสภากาชาด
อ๋อก็ไอ้ Red Cross ที่มันมีตาม suburb ปะ
ใช่ใช่ที่ตามันเป็นเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้
เป็นของรัฐบาลปะ
fund ทั้งจากรัฐบาลแล้วก็ private จาก บริษัทเอกชนอะไรเงี้ย
ก่อนที่จะมาทำงานสายเทคนิคการแพทย์เนี่ยเมย์ทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาที่นี่
ทำสายเทคนิคการแพทย์เนี่ยค่ะแต่ว่าทำในโรงพยาบาลตอนอยู่ที่ไทยก็ทำมา4 ปีแล้วก็burnout มากเหนื่อย ก็เลย
เรียนด้านนี้มาโดยตรงเลยใช่ไหม
เรียนด้านนี้มาโดยตรง
ตอนเรียนมหาลัยนี่คือเรียนที่
เรียนที่รังสิต
อ๋อรุ่นพี่
เรียนใช่ เอาเหรอเด็กรังสิต
<laughs>
<laughs> เด็กรังสิตมาอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่บอลรหัส55
เออ 53
2 ปีเทคนิคการแพทย์
เออ
ทีนี้ก็คือจบจากรังสิตก็คือทำงานอยู่ที่ไทยก่อน4 ปี
ใช่ก็ทำงานโรงพยาบาล4 ปี
แล้วอะไรเป็นตัวแปรให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราเบิร์นเอาท์เรา ไม่เอาแล้ว
เพราะว่ามันเหนื่อยมากเพราะเราต้องขึ้นเวร แล้วเคยขึ้นเวรแบบ11 วันติดกันอะ
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนที่โรงพยาบาลแบบไม่มีคนคนขาดอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยมากแล้วเราก็ต้องขึ้นเวรเช้าสมมติว่าแบบตั้งแต่4 โมงเย็นถึง8 โมงเช้าแล้วเสร็จก็นอนแล้ว4 โมงเย็นก็มาต่ออย่างเงี้ยคือร่างกายมันก็พังแล้วพอเราทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนาะมันอยู่กับคนป่วยอะไรเงี้ยมันก็ป่วยบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนก็ใช่ป่วยตามคนป่วยอ่ะ
ก็ป่วยตามคนที่อยู่ด้วย อืม
ก็ไม่รู้รักษาใครใครรักษาใครก่อน <laughs>
<laughs>
ก็ไม่รู้จะเจาะเลือดตัวเองหรือเจาะเลือดคนไข้ก่อนก็เออก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ไหว
อธิบายให้ฟังหน่อยว่างานเทคนิคการแพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยหน้าที่มีอะไรบ้าง
ก็ตรวจเลือดตรวจสารคัดหลั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเราไปหาหมอใช่ไหมหมอก็จะสั่งเจาะเลือดนั่นแหละเราก็จะส่งมาที่ห้องแลบแล้วเราก็จะตรวจวินิจฉัยแต่ว่าไม่ใช่แค่เลือดมันก็จะมีแบบปัสสาวะ อุจจาระเสมหะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือนานาจิตัง
ทุกใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง
และอะไรเป็นจุดที่แบบว่ากูไม่เอาละกูไปละ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันด้วยความที่เราทำมา4 ปีอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันอยู่ที่เดิมอะแล้ว มันจะยังไงต่อวะเออแล้วก็แล้วร่างกายเราก็เป็นอย่างนี้แล้วเราก็เหมือนแบบเหนื่อยอะมันดูไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่ไทยอะเงินมันก็ไม่ได้คุ้มค่าเหนื่อยของเรา
อืม
นึกออกปะคนที่ทำงานในสายโรงพยาบาลทุกคนอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ไหวแล้ววะต้องไปลองทำอะไรอย่างอื่นแหละในตอนที่เรายังแบบไปได้อะ เออก็ไม่อยากแก่ตายอยู่โรงพยาบาลอะ <laughs>
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเมลเบิร์น
เออ ใช่ก็เลย
ตอนนั้นมาเรียนอะไรก่อน
เรียนภาษา
ตอนนั้นมาเรียนภาษากี่เดือน
8 เดือนลงไปแบบ8 เดือนเลยเพราะว่าเหมือนปรึกษาคนที่เคยมาหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบ3 เดือนแรกถ้าเรามาแค่3 เดือนอะไม่มีทางรู้ว่าเราอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบเพราะมันน้อยเกินไปนะว่า
อืม
6 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกอย่างกำลังลงตัว
อืม
ปรับตัวได้ถ้าเราชอบคือเราชอบเลย6 เดือนถ้าไม่ชอบมันก็คือกลับแต่มันรู้แน่ๆเมย์ก็เลยงั้นเลือกไป8
ระหว่างทาง
<laughs> เออเป็นแบบเผื่อชอบเว้ยก็จะได้อยู่เนี่ยแต่ถ้าเผื่อไม่ชอบมันก็อยู่ต่อแค่2
ได้มีเวลาหน่อย
เดือนก็ไม่ได้เป็นไรอะไรเงี้ยเออก็เลยเลือก8
อืม ตอนนั้นมาเรียนวันแรกที่มานี่คือปรับตัวนานไหมกว่าจะเข้ากับระบบที่เมลเบิร์นได้
ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ปรับตัวนานอะไรมากเออเพราะว่าเมย์ว่า เมลเบิร์นไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้น
อืม
ป่ะแต่ถ้าปรับตัวคงเป็นแบบสำเนียงของคนที่เนี่ยที่แบบมาตอนแรกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
อืม น่าจะเจอกันทุกคนสำเนียงคนออสซี่มันฟังยากนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเขาชอบพูดแบบรวบคำอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัว
ก็คืออยู่ก็คือ8 เดือนก็คือไปเรียนภาษา
ใช่
ทุกวัน
ใช่ก็เรียนภาษาสนุกตอนแรกอะเคยมีคนบอกว่าเนี่ยเรียนภาษาสนุกที่สุดละเก็บเกี่ยวไว้แล้วนี่ก็แบบด้วยความที่ตอนเรามาเราก็ตอนนั้นเมย์น่าจะ26
ชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้างสนุกไหม
7ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบไม่เห็นสนุกเลยไปเรียนอะแต่พอจริงๆอะพอมันผ่านช่วงนั้นมาเรียนภาษามันสนุกที่สุดจริงๆเว้ยเพราะว่าเราไม่ทำอะไรเลยก็ไปเรียนเจอเพื่อนโรงเรียนก็พาไป feel คล้ายๆทัศนศึกษาที่จะแบบพาไป
อืม
State Library นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็จะมีกิจกรรมของมัน
ชิลสนุกแล้วก็ไปเจอเพื่อนต่างชาตินัดกันกินข้าวตอนเย็นเมาไม่มีอะไรอะ
เออมันจะเป็น loop นั้นจริงๆนะแบบเลิกบ่ายสองบ่ายสามไปเออ
เออชีวิตเด็กต่างชาติใช่ ใช่ ใช่เลิกก็แยกย้ายก็บางคนเพื่อนก็ไปทำงานกันแล้วพอดึกๆก็มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยกินเหล้านัดกันนู่นนี่นั่น
แล้วช่วงนั้นได้ทำงานพาร์ทไทม์อย่างอื่นบ้างไหม
ช่วงนั้นทำนะทำก็ทำร้านไทยเออร้านแรกนี่ด็อกแลนด์ที่ด็อกแลนด์
ร้านอะไรที่ล็อกนั้น
ปอกปอกทันปะ
คุ้นๆอ่ะ
ปอกปอกที่ด็อกแลนด์ใช่
ไม่น่าทัน
แต่ตอนนี้น่ารู้สึกว่าเหมือนจะปิดไปแล้วเออก็ทำร้านนั้นก็ทำอยู่ประมาณวันสองวันอะ
อืม ก็คือทำเอาสังคมทำเอาสังคม
เอา เออ
กูต้องไปเจอคนไทยบ้าง
ทำแบบ ใช่ทำแบบ feel เหมือนอ่ะกูมาอยู่เมืองนอกแล้วอะมันก็ต้องลองอะไรที่ทุกคนเขาทำกันมา
อืม
เออมันก็ลองทำ
แล้วเป็นไงบ้างตอนที่ไปทำ
เหนื่อยรู้สึกว่า
กูมาทำไม
ไอ้เหี้ยกูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> กูหาเรื่องใส่ตัวทำไมเพราะว่าแบบเราไม่ใช่แบบตอนที่อยู่ไทยก็ไม่ได้เป็นคนแบบทำงานบ้านไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมานี่ใช่ปะคือร้านอาหารอะสมัยก่อนก็คือถูถูร้านหุงข้าวแบบทำทุกอย่างอะล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครบครบ
ครบเลยแล้วก็แบบอยากร้องไห้อะเออแบบกูมาทำอะไรที่นี่แต่พอผ่านมาก็รู้สึกว่าเออมันก็สอนอะไรเราเยอะเหมือนกันนะเออ
อืมมันจะได้ข้อคิดได้อะไรนิดหน่อยๆตอนที่เราทำมาแหละ
ใช่ ใช่คือต่อให้มันจะทำนิดหน่อยๆอะแต่มันก็ได้อะมันก็คือการเรียนรู้อะมันก็ประสบการณ์ชีวิตอะก็สนุกดีใช่
มันก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ที่เราไม่เคยทำ แล้วก็มันก็ทำให้เรารู้ว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อะจริงๆเราทำได้นะเว้ยเราก็ทำได้เหมือนทุกคนอะเออ
อ่ะทีนี้จบ8 เดือนปุ๊บถึงช่วงแล้วว่าต้องตัดสินใจว่าอยู่ต่อหรือกลับบ้าน
อืม
มันอยู่ต่ออยู่แล้วล่ะเพราะมานั่งตรงนี้
<laughs> แล้วตอนนั้นมันก็แบบ มีความรักไงตอนนั้นอะ
<laughs> อ่า
เออแล้วก็ สนุกด้วยเหมือน ก็มาเจอเพื่อนอะแต่เมย์ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเพราะว่าเจอแต่เพื่อนดีทั้งนั้นเลย ก็เลยจอยก็อยู่ต่อ
อืม ก็แล้วตอนนั้นแผนของการที่จะอยู่ต่อของเรานี่คืออะไร
ก็คิดว่าถ้าอยู่ต่อก็ต้องเรียน ก็คงเหมือนทุกคนอะพอเรามาเรียนภาษาถ้าเราอยู่ต่อเราก็ต้อง plan เรียนใช่ไหมทีนี้ก็ไป ปรึกษา agent อะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคจะอยู่ต่อจะเรียนมันมีไปแบบไปในทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเมย์ก็โชคดีอีกเพราะได้ agent ดีมากคือแนะนำเหมือนตอนแรกเมย์อะไม่ได้คิดถึงเรื่องเรียนปอโทเลย
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักเกินไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เรียน full time อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปปรึกษาเขาเขาก็บอกว่าคือถ้าเมย์จะเรียนอะไรที่ต่ำกว่าbachelor ถ้าแบบ bachelor อะไรเงี้ยหรือที่ต่ำกว่าพวก cert พวก dip อะเมย์ต้องเปลี่ยนสายงานนะเออเมย์ไปเรียนสายงานเดิมไม่ได้ เพราะเมย์จบสายงานนี้ที่เป็น bachelor มาแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
พอจะเปลี่ยนก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปเรียนอะไร คือชีวิตมันเราเป็นเด็กสายวิทย์มาตลอดอะก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปเรียนอะไร
อืม
เออแล้วเขาก็เลยแนะนำว่ามันมีทำไมถึงไม่เรียนปอโทแล้วเรียนสายนี้ล่ะ เพราะว่าเรียนจบอะถ้าเมย์ยังอยากอยู่เนี่ยมันก็มีหนทางไปนะ แล้วมันก็จะยื่น
อ่า
skill อะไรอย่างเงี้ยเออ skill independent ของเขาอะเขาก็อธิบายให้ฟังใช่มันมีลู่ทางในระยะยาวนะเออมันเหมือนถ้าเมย์เรียนเนี่ยปุ๊บเมย์อยู่ได้อีกยาวๆเลยเออไม่ต้องมาคอยต่อคอยเปลี่ยนคอยคิดเรื่อยๆ
มันมีลู่ทางมาให้เรา แล้วทีนี้ขอถามหน่อยว่าย้อนกลับไปตอน agent นี่เราหาคนแรกแล้วเจอเลยไหมหรือว่าเราหากี่คน
คนเนี้ยเพื่อนเพื่อนแนะนำมา
แต่ก็มีคนอื่นที่เราไปคุยก่อนหน้านี้ปะ
คนเดียว ไม่มี
อุ้ยโชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่ มีคนนี้คนเดียว เออ อ๋อ แต่เล่าก่อนว่าตอนแรกอ่ะ ก่อนจะเรียนปอโทอ่ะ คือสายงานเมย์อ่ะมันจะมีเป็นโปรแกรมของที่เนี่ยเรียกว่า M Pathway ที่สำหรับเหมือนถ้าเราเรียนจบ Bachelor มาแล้วจากพวกนักเรียน international ทั้งหลายอ่ะ เราก็เข้า M Pathway อ่ะ แล้วเราจะสามารถพอเรียนจบมา เราจะทำงานสายนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปสอบ
อืม
feel เหมือนเรามีใบประกอบวิชาชีพรองรับอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
ซึ่งที่เนี่ยณตอนที่เมย์กำลังจะเรียนปอโทอ่ะมันมีแค่ RM กับ MEL U แต่ตอนนี้เมย์ไม่รู้นะว่ามันมีเพิ่มมาหรือเปล่า เออ แต่มีแค่2ที่ที่มี M Pathway
ก็คือสองมหาลัยตัวท็อปเลย
ใช่ใช่ ก็คือ RM กับ MEL U ก็เลยมาเปรียบเทียบกัน MEL U ก็คือแพงมาก ราคาแพงแบบ double ของ RM คือ RM ก็แพงมากแล้ว MEL U คือแพง double
80,000ป่ะ
70,000 7ตอนนั้นอะ
เจ็ด
7 7กว่า
อืมน่าจะเจ็ดปลาย
เออ แล้วแบบ RM น่าจะ4 5อะไรอย่างเงี้ย มันต่างกันเยอะมาก เหมือนตัวเครดิตที่เรียนตัวหนึ่งสมมติ RM 4,400 MEL U จะประมาณ 7 7 7 8 อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วเรา
ๆเตรียมไว้เผื่อตก
ใช่ แล้วคือต้องคิดไงว่าถ้าตกอ่ะ จะทำยังไง จะเอาเงินที่ไหนจ่าย เข้าใจไหม เออ แล้วก็ ภาษาด้วย เพราะว่าต้องใช้
อืม
IELTS RM ใช้ 6.5 MEL U ใช้ 7
ใช่บอลจำได้อยู่เหมือนคณะที่อะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์อะ RM จะเอ้ยเมลยูจะขอที่7 plus
ใช่ 7 ใช่ แล้วตอนนั้นเมย์มีเวลาอีกประมาณ2เดือน
แต่ RM ก็ดีเถอะ
ใช่ ก็ดีก็ดี
อืม
ไม่ดีตรงแค่ไปเรียนไกลเฉย
เอ้าแคมปัสมันไม่ได้อยู่ในเมืองเหรอ
ๆก็ตอนที่สมัครเรียนอ่ะ ก็คือคิดว่าจะเป็นสาวเมืองนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่กลางเมืองใช่ป่ะ RM แต่พอถึงเวลาเรียนจริงๆอ่ะ สายแพทย์สายวิศวะทั้งหมดอ่ะ ของ RM อยู่ที่บันดูล่า
<laughs> 86สุดสาย
ไอ้เหี้ยเออ86สุดสายนั่งไปเลย นั่งไปเลยทุกเช้าเพราะว่าเรียน full time
เรียน full time ในความหมายของเมย์นี่คือเรียนกี่วัน
5 วัน
จริงเหรอ
ใช่ เรียน 5 วัน
ไม่มีแบบ 4 วัน 3 วันนะเราเลือกได้ปะ
มีช่วงหลังๆแล้วที่ตารางอ่ะสี่แต่ไม่มี3เลย
อืม
เคยมี 4แต่รู้สึกจะแค่แบบเทอมเดียว
อืม
เพราะด้วยความที่เราเรียนเทคนิคการแพทย์ใช่ไหม มันจะมีทั้งเลคเชอร์แล้วก็แลบแล้วก็รู้สึกน่าจะช่วงปี2ก็มี case study อีก เออ
มี internship ไหมที่เรียน
เออ มี
เราได้โอกาสไปทำที่ไหนมาตอน internship
เพราะว่าไม่ได้ทำ เพราะว่าตอนที่เมย์อยู่ตอนปี2อะโควิด
อ๋อ
ที่จริงอะเราต้องไป placement ที่โรงพยาบาลต่างๆแล้วเขาก็เลยมี
อืม
choice ให้คือ you จะทำvirtual
อืม
placement ก็คือทำเป็น case study ออนไลน์ หรือจะเลื่อนไปก่อน แล้วรอปีหน้า เราค่อยไป placement
อืม
เออ แต่เขาไม่รับประกันนะ ว่าจะได้ placement หรือเปล่า เพราะการ placement ของที่เนี่ยเขาจะเรียงเกรด
อือฮึ
เออ เหมือนเราเลือกใช่ป่ะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเรียงเกรดว่าใครจะได้ มันไม่ใช่ทุกคน
อ๋อ
ที่จะได้ไป placement
placement นี่ยังต้องคัดเลือกอีกเหรอ
เออ เมย์ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเว้ย เมย์ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเว้ยว่าแบบ
<chuckles>
อ๋อ มันคือแบบ เพราะมันเขาก็มีโควต้าจำกัดไง แต่ละโรงพยาบาลอะคือถ้าปีนั้นเด็กไม่ได้เยอะมาก
อืม
มันก็อาจจะได้ไปทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าคือมันก็เรียงอีกสมมติว่าถ้าเราอยากไป placement โรงพยาบาลนี้ที่ใกล้ๆบ้านเราอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ได้ เราอาจจะได้ไปแบบนอกเมืองไกลๆ เออ ถ้าเราแบบเกรดอยู่หลังๆของเขาอะไรประมาณนั้นอะเออ แล้วพอคิดว่าถ้าต้องเลื่อนไปปีหน้า ก็ต้องไปแข่งกับเด็กปีหน้าอีก
มันก็จะบีบอั้นเข้าไปอีก
เขาก็ใช่แล้วเราก็จะกดดันเข้าไปอีก พอเพื่อนๆจบกันหมดแล้ว เมย์ก็เลยเลือกเป็นทำแบบ case study
เขาถามก่อนโควิดเนาะย้อนกลับไปนิดนึงช่วงไปเรียนน่ะอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมเหมือนที่ไทยไหมหรือว่าความแตกต่างมีอะไรบ้างไหม
อืม แตกต่างอยู่นะในความรู้สึกพอรู้สึกว่าที่ไทยอะป้อนคือแบบนอนรออะแล้วอาจารย์ก็จะเขาก็จะบอกเราใช่ไหมว่าอ่ะวันนี้เรียนอันนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นู่นนี่นั่นสอบเรื่องนี้นั่นคือเขาก็คอยบอกเราแต่พอเป็นที่เนี่ยคือตอนที่เข้าไปเรียนตอนแรกคืองงเลยอะเหมือนทุกอย่างมันอยู่ออนไลน์แล้วเราต้องเช็คทุกอย่างออนไลน์งานทุกอย่างก็อยู่ออนไลน์แล้วจำได้ว่าตอนที่ไปเรียนตอนเทอมแรกเลยอะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าอาทิตย์หน้าอย่าลืมส่งงานนะ
อืม อืม
assignment แล้วไม่แบบงานที่อะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลยเออเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกก็มันอยู่ในออนไลน์ทั้งหมดแล้วเมย์ก็เลยคิดเชี่ยไม่มีเตือนกันนิดนึงเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเราจะมีงานเรื่องนี้นะแล้วเพื่อนก็ไม่มีคุยกันเลยเหรอวะจนมา
<chuckles> พอทีนี้ก็เรียนจบ ทีนี้ถึง phase ที่เราต้องสมัคร PR
พอหลังเรียนจบใช่ไหมเราก็จะได้ TR
อืม
เอออัตโนมัติ
ก็คือเป็นหลังจากเรียนจบเราจะได้อยู่ทำงานต่อ2ปีเนาะ
เป็น ใช่เราจะได้ทำงาน2 ปีแต่ของเมย์เนี่ยได้3
อา
เออ
ทีนี้ก็เริ่มหางาน
ยังไม่ได้หางานในสายอาชีพนี้
ตอนนั้นไปหางานอะไรมา
ตอนนั้นทำคาเฟ่อยู่ อืม
แจ๋ว แจ๋ว
<laughs> ดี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 ใช่ทำคาเฟ่ก็ทำคาเฟ่มาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้คิดถึงสายงานตัวเองหรอกแต่รู้ว่าโอเคเดี๋ยวจะไปทำเดี๋ยวจะไปทำแต่มันด้วยมันโควิดด้วยอะไรด้วย
เออ ก็ ตอนที่ทำ ตอนที่ทำคาเฟ่นี่คือหน้าบ้านปะอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
อืม
ใช่ทำหน้าบ้าน
ก็คือเป็นคนเป็นบาริสต้าหรือว่า
ทำfront เนี่ยแหละแล้วก็
อืม
ทำขนมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วทีนี้พอจุดไหนที่เราคิดว่าหลังจากที่เราทำคาเฟ่แล้วเราแบบเฮ้ยกูต้องฮึบหางาน
ก็พอมันทำมาสักพักหนึ่งคือช่วงเมย์เรียนจบอะมันก็เป็นโควิดเนาะเราก็ทำคาเฟ่อยู่อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะไปเปลี่ยนอะไรแต่พอทำมาสักพักหนึ่งอะมันก็ถึงจุดแล้วพอก็ทำคาเฟ่มาน่าจะปีเลยอะหลังจากเรียนจบอะ
อืม
คือทำคาเฟ่มาเป็นปีอยู่เออแล้วมันก็ถึงจุดว่าเออเราต้องไปทำงานในสายเราที่เราจบมาแล้วว่ะเพราะว่าค่าเทอมแม่งแพง
อืม
เสียดายเงิน <chuckles> กูต้องเอาอะไรกลับมาสักหน่อยนึง
กูต้องเอากลับมา กูต้องเอาอะไรกลับมาสักหน่อยหนึ่งอืม
ใช่ ก็เลยนั่นแหละตอนนั้นก็เลยเป็นจุดที่เริ่มก็ไปสมัครงาน
อืมใช้เวลานานไหมกับการที่เราก่อนที่เราจะได้งาน
ใช้เวลาตอนที่เมย์ตั้งใจสมัครจริงๆอะก็คือเมย์สมัครที่เนี่ยที่แรกที่เดียวแต่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะสมัคร2รอบเออ
ที่เดียวแต่สองรอบ
ใช่เพราะว่ารอบแรกอะคือมีเพื่อนเมย์เด็ก RM อะทำงานอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพื่อนก็จะส่งมาให้ว่าเอ้ยเขาเปิดแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ารอบแรกอะเมย์อยู่ไทยแล้วเหมือนเตรียมตัวอะไรไม่ทันแบบเพราะมันจะต้องสัมภาษณ์2รอบไงเออก็เตรียมตัวอะไรไม่ทันรู้สึกเออรอบแรกก็เลยไม่ได้แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งที่แบบโอเครอบนั้นอะคือโอเคตั้งใจละเออก็มาก็สัมภาษณ์แล้วก็ได้เพราะว่าคือแต่
อืม
condition ของเมย์คือเมย์ต้องทำงานใกล้บ้าน คือเป็นคนที่ไม่สามารถไปทำงานไกลบ้านได้ อ่ะเราก็ต้องเลือกแล้วว่าใกล้บ้านเราอ่ะตอนนั้นเราอยู่เวสต์เมลเบิร์นเนาะว่าใกล้บ้านเราอ่ะมันมีที่ไหนบ้างแล้วอีก condition หนึ่งก็คือไม่อยากทำงานโรงพยาบาลเพราะมันต้องขึ้นเวร
อืม
เออ choice มันก็เลยเหลือไม่ <laughs> ใช่
condition เยอะนะ condition เยอะงานยังไม่มีเลยนะเออ
เออเอองานไม่มีแต่ว่าเลือกไปก่อนเออแต่คิดว่าถ้ามันไม่มีจริงๆก็ค่อยไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อา ก็ยังทำคาเฟได้อยู่
เออ ก็ถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะก็จะสมัครงานโรงพยาบาลนั่นแหละ
อืม อาก็คื
เออทำไปก่อนแต่ถ้าเลือกได้ขอเลือกหน่อย
อเอาเป็นว่าเอาที่ที่เราอยากได้ก่อน
เออ ใช่ใช่
ถ้ามันสุดทางจริงเราค่อยไปที่ที่เราไม่อยากได้
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเราถึงคิดว่าเราได้งานงานแรกได้ยังไงเพราะว่าอะไร
เอาจริงนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเลือกเพราะว่า ตอนที่สัมภาษณ์อะคือที่เมย์สมัครที่ Red Cross ใช่ไหม
อืม
รอบแรกอะจะเป็นอัดวิดีโอคือเขาจะมีคำถามให้เราแล้วเราก็ตอบคำถามนั้นเขาจะมีเวลาให้จำกัดคำถามน่าจะประมาณ5ข้อแต่สัมภาษณ์รอบแรกคำถามทุกอย่างเป็นปลายเปิดเออคือเป็นเหมือนแบบเราทำงานแบบ repetitive task ได้ไหมทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปอะแบบเราเห็นตัวเองในองค์กรยังไงอะไรอย่างงี้แล้วถ้ารอบแรกเราผ่านอะเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเราแล้วก็เราก็ไปสัมภาษณ์กับ manager
ก็คือ interview
เป็นรอบที่ 2ใช่อันนี้เป็น interview จริงๆเออ
แล้วเราผ่านไปรอบที่2ถูกไหม
ใช่ก็ผ่านไปรอบที่2ก็ไปสัมภาษณ์กับ manager 2คน
อืม
แล้วตอนนั้นแหละคือเป็นคำถามจริงๆละคำถามที่แบบประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา
จำได้ไหมว่าคำถามแรกที่เขาถามถามว่าอะไร
จำคำถามแรกไม่ได้ แต่จำได้ว่าคือคำถามที่มีคือเขาถามว่า ในชีวิตประสบการณ์การทำงานของเราอะ
อืม
เพราะว่าเขาเห็นว่าเรามี experience เนาะเคยทำอะไรผิดพลาดไหมแล้วนำสิ่งที่ผิดพลาดตรงนั้นอะมาปรับใช้ในอนาคตยังไง
อืม แล้วคำตอบล่ะครับ
เมย์จำได้ว่าคำถามเนี้ยเมย์แต่งเรื่อง <laughs> เมย์น่าจะตอบเขาว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่ทำงานเมย์ที่ไทยเนี่ยแหละ
อืม
ที่แบบโดนเข็มทิ่มแล้วคนไข้ก็แบบ HIV positive อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เพื่อนก็ต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายเขาฟังว่า process ก็เป็นแบบนี้แบบนี้ในการที่จะแบบ treat ตัวเราเองแล้วเราก็เอาอีประสบการณ์ตรงนั้นอะมาเราก็จะแบบก็ไม่ประมาทไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบ make sure เราทำงานก็คือพูดไปเรื่อย
กลับไปเล่านิดนึง
<chuckles>
เข็มทิ่มเลยไอ้เข็มนั้นเป็นจาก
ใช่
HIV
ใช่
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะ
คือเวลาตอนที่อยู่ที่ไทยอะเราทำสากกะเบือยันเรือรบจริงๆก็คือเจาะเลือดคนไข้ด้วยแล้วก็เพื่อนอะก็เหมือนเจาะแล้วเวลาเจาะเสร็จอะเราก็ต้องเอาเข็มปักที่หลอดใช่ไหมเลือดนี่นั่นแต่มันก็คงผิดพลาด somehow อะเข็มมันจิ้มที่นิ้วแต่ความซวยอะแจ็คพอตอะ มันคือคนไข้อะ HIV positive เพื่อนก็คือแบบจำได้ว่าดาวแบบดาวร้องไห้ทั้งวัน ร้องไห้ทำงานไม่ได้หลังจากนั้นก็คือต้องกินยาต้านอะ6 เดือนแต่นะว่า6 เดือนอะก็เครียดไง
แต่มันเป็นจุดเล็กๆนี่คือมันเชื้อมันแรงไหม
คือมันน่ากลัวตรงที่เพราะมันติดต่อโดยตรงอะ
แล้วตอนนั้นที่ไทยมี support อะไรเราไหม
ที่ทำงานเขาก็จะมีโปรโตคอลของเขานั่นแหละว่าอ่ะก็ต้องกินยาต้านหาหมอทุกกี่เดือนเช็คแบบ follow up ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยเรารู้ตัวเร็วมันก็อาจจะรักษาได้อยู่
ใช่ ก็รู้แต่คนที่โดนอ่ะมันก็เครียดนะแล้ว
แน่นอนล่ะครับอยู่ดีๆเป็น
ใช่แล้วก็
HIV
แล้วก็มีอีกเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเลือดอ่ะกระเด็นเข้าตาคิดดูดิแต่อันนั้นนะคนไข้ไม่ได้เป็น HIV ไม่ได้ positive
โอ้นึกว่าเป็นอีกโอ้
แต่คือเลือดกระเด็นเข้าตามันแบบเหมือนเวลาวางทิวเลือดใช่ปะแล้วมันแบบป๊อกพอดีแล้วคนมันจะซวยเข้าตาเลย
<laughs> อืม แล้วเป็นไงบ้างถ้าเลือกอะไรก็ตาม
ก็เหมือนกันก็กินยาต้าน follow up รักษาไปกินยาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรนะมันก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เป็น
ต้องกลับไปขอบคุณเพื่อน HIV วันนั้นที่เราได้มีเรื่องไปเล่าในวันนี้
ใช่ ใช่แต่อันนี้ก็เลยแบบมันก็เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราสัมภาษณ์งานอะไม่ว่ามันไม่ได้สำคัญว่าเอาจริงๆเหมือนแบบเราเจอสิ่งนี้มาจริงๆหรือเปล่ามันเหมือน
<chuckles>
the show must go on อะเราแก้ปัญหาตรงหน้ายังไงเวลาเขาถามคำถามเราอะคือถ้าเราปึ๊กโอเคเรา
เรียกคำว่าตีคำถามให้แตกดีกว่า
พูดไปได้ ใช่ใช่
เขาอาจจะไม่ได้ถามเราโดยตรงแต่ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันคือ
ใช่แต่ถ้าเรารู้ว่าอะคำถามเนี้ยสถานการณ์เราจะตอบยังไงอะ
อืม
เมย์ว่ามันก็โอเค
อ่ะทีนี้พอได้งานที่ Red Cross ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันแรกที่เข้าไปทำงานนี่เหมือนที่ไทยมาเลยไหมเป๊ะเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเพราะว่าตอนที่ไทยอะวันแรกไปอะทำงานเลย <laughs> ทำงานเลย เพราะว่าจ้างมาทำงานทำงานเลยแต่ที่เนี่ยวันแรกที่เข้าไปใช่ไหม
อ้อ
เขาก็พาเดินดูทั้งตึก พาเดินดูแล้วก็แนะนำกับคนนู้นสไตล์เป็นฝรั่งอะพาคุยไปเรื่อยแล้วก็แนะนำว่าเราคือใครเราเพิ่งมาทำงาน ซึ่งหมายว่าสิ่งเนี้ยมันดีมากเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบ warm welcome อะนึกออกปะเราแบบ
เหมือนเราเป็นคนคนหนึ่งในนั้น
เออไม่ใช่อยู่ดีๆเข้ามาแบบ
มีตัวตนมีตัวตน
เชี่ยแบบที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเพื่อนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็พาเดินดูรอบตึกแนะนำมีแผนกนี้ตรงนี้คืออันนี้อันนี้มี facility อะไรบ้าง
อืม
แล้วก็อธิบายขอบเขตให้เราฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ว่างานที่นี่เป็นยังไงเราทำอะไรกันบ้างอธิบายภาพรวมขององค์กรแล้วกัน ให้เราได้เห็นภาพว่าที่เนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็ให้มันชัดเจน
ใช่ให้มันชัดเจน ซึ่งหมายว่าอันเนี้ยแหละคือต่างจากที่ไทยแล้วก็เหมือนเราก็รู้ขอบเขตของงานของเราว่า แล้วเราจะทำยังไง แล้วเราจะสามารถพัฒนาไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งแวดล้อมตรงนั้นดีไหมตอนที่เราไปอยู่
ดีนะ
เพื่อนๆที่ทำงาน welcome เราขนาดไหน
ดี ส่วนตัวคิดว่าดีดราม่าเล็กๆน้อยๆไม่ว่าทุกที่มี
แต่ที่นี่มันทุกอย่างที่นี่มันถ้ามันมีดราม่ามันคือมันจบง่ายนะ
ใช่ แต่มันเป็นดราม่าแบบด้วยความที่มัน culture ฝรั่งด้วยมั้งก็คือต่อให้สมมติว่าทำงานอะคือจะพูดไม่ดีหรืออะไรไงอะก็คือแค่เรื่องงานจบ
อืม
บางทีประชุมมันมีประชุมอะไรเงี้ยเถียงกันมีอยู่แล้วเป็นปกติ เพราะเราทำงานกับคนส่วนมากมันความเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็คือจบเพราะมันคือเรื่องงาน เออ
อ่ะทีนี้
ก็โดยรวมคือดี
แล้วตัวเนื้องานนี้แตกต่างจากที่ไทยไหมหรือว่ายังเป็นตัวเนื้องานคล้ายๆกันอยู่
ถ้าตัวเนื้องานไม่ได้ต่างกันมาก มันน่าจะเป็นในส่วนของการในส่วนของแบบ management ของเขามากกว่า
การจัดการของเขาน่าจะดีกว่า
การจัดการของเขาใช่ แล้วก็นั่นแหละ
ข้อดีที่สุดคือเราไม่ได้เข้าเวร
ภาพรวม ใช่ ไม่ได้เข้าเวรไม่เข้าเวรแล้วก็แต่จริง ๆ อ่ะ เขาเปิด 24 ชั่วโมงนะ เขาไม่มีปิดเลย Public Holiday ก็ไม่ปิด ไม่เคยมีปิด แต่เขาจะมีเวรเช้ากับเวรกลางคืน แล้วเขาก็ไม่ rotate ถ้าไม่จำเป็น
อืม
เพื่อที่จะให้ เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่ามันก็ work life balance นึกออกปะ
ก็แล้วแต่คนเลือกเนาะ
แล้วแต่คนสมัครใจ ทุกอย่างคือเรา prefer ได้หมดเลยว่าอยากทำงานกี่โมงอะไรไง
ขอถามนิดนึงเคยทำชิฟกลางคืนที่นี่ไหม
เคยทำเมื่อวานเพิ่งไปทำมา
อืม
อืม
ชิฟกลางคืนที่นี่กับชิฟเช้าจ่ายเงินเท่ากันไหม
ไม่เท่ากลางคืนมี allowance เป็นเหมือน on top ของเงิน เพราะมันไม่ใช่ชั่วโมงทำงานปกติ
คืนนั้นได้เท่าไหร่
อืมจำไม่รู้อะเพราะมันในส่วนของ allowance เหรอ
อืม
มันจะบวกไปอีก70ในจากเงินเดือนของเรา จากเงินวันนั้นอะ
อืม
เออใช่ แล้วก็แต่ตอนเช้าเมย์ก็ได้นะ เพราะเมย์เริ่มงานตี 5:30เพราะว่าเวลาทำงานปกติจริง ๆ มันคือ8 9 โมงปะคนที่เนี่ย เออ แต่เมย์ทำงานตี 5:30
แล้วเลิกกี่โมง
ก็ได้ เลิกบ่าย 2:30
อ๋อ
ใช่
นี่ก็ทำเช้าเลิกเร็วอยู่นะ
ใช่ ก็เราเป็นคนไม่ได้มาตื่นเช้าอยู่แล้ว
แล้วคือตอนนี้คือตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ถาวร
ก็โอเค ยังไม่ตัดสินใจไปเรื่อยๆให้ชีวิตมันพาไป
ยัง แต่ ก็ทำ PR ทิ้งไว้ก่อน
ก็ยื่นทิ้งไว้เพราะว่าก็รู้สึกว่าเราก็มีโอกาสอะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสเรามีโอกาสก็ทำไป
ณตอนนี้รู้สึกยังไงกับเมลเบิร์นบ้าง
เป็น feel บ้านหลังที่2ไปแล้วอะเราก็ comfortable
ทีนี้อยากจะถามเรื่องที่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่เรียนเทคนิคการแพทย์ที่ไทยมาเนี่ยเขาอยากที่จะย้ายมาที่นี่เขาต้องไปเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไหมแบบเมย์ที่ไปเรียนป.โทหรือว่าเขาสามารถที่จะมี transfer หรือมีอะไรมาได้ไหม
คือถามว่าจริงๆถ้าจบเทคนิคการแพทย์ที่ไทยมีประสบการณ์มาสมัครได้ไหมได้แต่ปัญหาคือวีซ่าเราจะมาวีซ่าอะไรถ้าเป็นสามารถ ติดตาม หรือว่าแบบเป็น citizen ขออะไรได้พวกเนี้ยมาได้ไม่ว่าทำได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นนักเรียนไม่ได้เพราะเขาไม่รับนักเรียนอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนมาก็ยากหน่อย อ๋อ
ใช่เขานอกจากเป็นนักเรียนที่เรียนสายงานนี้อยู่
casual ก็ไม่มีใช่ไหมนักเรียน
ไม่มีเขามี casual นะมี casual มี part time แต่คนพวกนี้ก็คือเป็น citizen หมดเลย
อืม
ใช่ไม่มีนักเรียนแต่ถ้าสมมติว่าเราเรียน lab med อยู่อะเรียนคณะนี้อยู่อะเขารับ
ก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเมย์ก็คือไม่ได้เป็น citizen ตอนนั้นก็คือได้วีซ่าทำงานเนาะ
ใช่ได้วีซ่าทำงานแต่พวก
ก็เลยไปสมัครได้
ใช่แต่พวกเพื่อนเมย์ที่ RM อะทำกันตั้งแต่ตอนปี2เทอม2เพราะว่าตอนโควิดเราก็ไม่ได้ไป placement ที่โรงพยาบาลกันใช่ไหมก็ทำ case study เพื่อนแก๊งแบบฟิลิปปินส์อะก็เลยไปสมัครงานเขาก็รับก็ทำ shift กลางคืนอะไรเงี้ยแล้วกลางวันมันก็มานั่งทำการบ้านส่ง
โอ้ หนักอยู่นะ
อันนั้นหนักหนักมาก แต่เพื่อนก็นั่นแหละสู้
ก็แน่นอนอยู่นี่ต้องสู้ทุกคน
<chuckles> ใช่
ทีนี้ขอถามหน่อยว่าอยากจะฝากบอกมีอะไรจากชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตสนุกสนานเฮฮามีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆที่ยังคิดว่าแบบเฮ้ยตัดสินใจไปดีไหมเมลเบิร์นสองจิตสองใจ
อืม
อยากแบบเรียกว่าอะไรอ่ะตอนที่เรามาเราก็ไม่ได้ plan อะไรมามากมายแล้วก็มาลองใช้ชีวิตทั่วไปใช่ไหม
อืมใช่ ใช่
มีอะไรอยากจะฝากบอกเด็กๆรุ่นใหม่บ้างไหม
ถ้าอยากมาเหรอถ้าอยากมาแล้วมีโอกาสมามาเพราะว่าถ้าเราไม่มาเราไม่มีทางรู้เลยเว้ยมันเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นสำเร็จอะมันคือ0แต่ถ้าเราลองอะมันมีเปอร์เซ็นต์อะต่อให้มันคือ 1% อะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบเราจะค้นพบตัวเองเราจะประสบความสำเร็จเราจะไปได้ไกลกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่รู้สึกว่า คือต่อให้มันจะเป็นประสบการณ์ ดีหรือไม่ดียังไงอะมันก็คือประสบการณ์ชีวิตอะ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้ทำทำไม่งั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราทำอะไรได้บ้าง
แล้วจากเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดสอนอะไรเรามาบ้าง
โหสอนเยอะเลยเพราะว่าตอนอยู่ไทยอะเราคิดว่าง่ายๆเลยนะไม่ทำกับข้าวไม่เป็นเว้ยทำไม่เป็นทอดไข่ไข่ไม่สุกอะคนบ้าอะไรทอดไข่ข้างในไม่สุก แล้วพอมาอยู่เนี่ยทำกับข้าวเป็นทำได้ล้างห้องน้ำได้ไปทำงานร้านอาหารก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตจะแบบมาทำงาน front เสิร์ฟคุยกับลูกค้าแบบคุยเรื่องกาแฟคุยไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำได้แล้วไอ้เรื่องมาทำงานในแลบก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ plan มาเหมือนกันไม่ได้เป็นเรื่องที่คิดว่าวันหนึ่งจะมาอยู่ตรงเนี้ยแต่ก็ทำได้ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนเรามันไม่มีอะไรหรอกที่เราทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจ
อืม เท่านี้แหละมีอะไรอีกไหม
<chuckles> ไม่มีแล้ว
ไปเราไปเมาส์ต่อ
อยากเมาส์
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ